มีนางเอกกับคนเขียนบทหนีไปต่างประเทศแล้วนะคะ
ใช่หนีไปก่อนเลย คนที่น่าจะโดนเผาสุดหนีไปก่อน
พี่เจี๊ยบเหรอ
ไม่หรือเปล่า
โอเค แต่เพราะฉะนั้นเชื่อเหลือเกินนะคะ ว่าคืนนี้เนี่ยความละมุนความบรรเทาของคุณบรรเทาเนี่ยจะมาช่วยทุกอย่างได้อย่างแน่นอน แต่ที่สำคัญมันจะจบพีคแค่ไหน นี่คือสิ่งที่ทุกคนอยากรู้
อุ๊ย พีคมาก ต้องบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนที่ผ่านมาครับ ตอนนี้มันจะเลยเถิดไปไกลมาก
หรอ
ที่ทุกคนน่าจะคาดเดาไม่ได้
โอเค
จริงๆ ทุกคนจะเซอร์ไพรส์มากๆกับตอนจบครับผม
โอเค อย่างน้อยก็อุ่นใจที่มีคุณบรรเทาอยู่ในเรื่องจริงๆนะคุณผู้ชมมันก็ดับความแรงอะไรบางอย่างได้อยู่ วันนี้ขอบคุณมิวมากๆค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับ
นะคะ คืนนี้พี่จะดูแล้วก็จะเชียร์จะละมุนไปกับคุณบรรเทาแน่นอน ขอบคุณมากๆ ขอบคุณพี่ๆด้วย ขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเดียขอบคุณวันบันเทิงนะคะ เดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งค่ะ กลับมาช่วงหน้าไปดูเหตุชุลมุนนะคะ ที่หน้าพรรคก้าวไกลค่ะ คุณชูวิทย์เจ้าเก่ามาแบบนี้ มาร้องเรียนให้ทางพรรคปลดคุณสันทนะออกจากการเป็นสมาชิกพรรคค่ะ และทั้งสองคนก็เกิดการเผชิญหน้ากันด้วยอ้าวเจอกันแบบนี้จบยังไง เอาอีกละเอาอีกละ จะเหมือนจะต่อยกันอีกแล้วเดี๋ยวมาติดตามกันค่ะ
ครับ คุณผู้ชมครับ ทางแอปพลิเคชัน แล้วก็เว็บไซต์ oneD ทำการอัปเกรดระบบพร้อมเสิร์ฟทุกความสนุกและความบันเทิงแบบฟรีในทุกวันให้กับคุณผู้ชม ดาวน์โหลดแอป แล้วรับความสนุกกันได้แล้ววันนี้ครับ
Carrier X Inverter Plus เนรมิตความสุขเหนือจินตนาการ ความสุขที่ได้ save ค่าไฟ 6,000 บาทต่อปีท้าพิสูจน์เช็คค่าไฟผ่านมือถือ save ค่าไฟแค่ใช้ Air Carrier
Carrier.
เหมือนจุดจะหาย แต่ทำไมเกิดซ้ำ อยากจบต้องฝังกลบด้วยนีเวียซูเปอร์เทนเหนือกว่าด้วยไนอาซินาไมด์และซูเปอร์วิตามิน 100 เท่า ช่วยลดเลือนจุดดำดื้อที่ต้นตอใน 7 วัน แพ็คคู่ราคาพิเศษเพียง 299 บาท รีบ bright เลย ถึง 31 พฤษภาคมนี้
พร้อมสู้ไหม ผมยิ่งยาว ยิ่งดูบาง ไม่มั่นใจเลย
ผมยาวก็เอาอยู่ซันซิลใหม่ผสานเบโอตินในสูตร Active Infusion ช่วยบำรุงให้ผมที่ยาวและดูหนา มีสุขภาพดีขึ้น 5 เท่า มีวางจำหน่ายแล้วที่ร้านติดดาว
ใช้เทพไทยมาหลายปี พูดได้เต็มปากเลยค่ะ ว่าเทพไทยช่วยดูแลสุขภาพเหงือกและป้องกันฟันผุได้ดี ช่วยลดคราบฟันและช่วยลดกลิ่นปากด้วยค่ะ ที่สำคัญใช้นิดเดียวปากสะอาดมาก
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
รักเดียวใจเดียว เทพไทยค่ะ
เสริมลูกน้อยด้วยนมที่มีสฟิงโกไมอิลิน เลือก S26 Go สูตรเฉพาะที่มีสฟิงโกไมอิลิน
ดูนี่สิครับ
S26 Go มี
บรีสเบบี้สูตรอ่อนโยน เพื่อลูกน้อยตั้งแต่แรกเกิด สะอาดอ่อนโยน 3 ผ่าน 1. สะอาดด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ 2. ไม่ใช่สีและสารฟอกขาว 3. มั่นใจผ่านการทดสอบ
มั่นใจเต็มร้อยอ่อนโยนเต็มที่ Breeze Baby
3 ผ่าน
เคลียร์เมนเอาอยู่ด้วยสามพลังสะอาด สยบรังแคความคัน ความมัน ที่สุดของความเย็นสดชื่น เป็นตัวคุณได้มากกว่าด้วยเคลียร์เมนใหม่พลังสยบความคันขั้นสุดพร้อมกลิ่นหอมสดชื่นเคลียร์เมน Refreshing Itch Control มีแล้วที่ร้านติดดาว
กล้าที่จะเอาชนะใจ แค่มีคอนเนโต้ไอศครีมเนื้อเนียนนุ่มในโคนกรุบกรอบ และร่วมลุ้นโชค2ชั้นกับคอนเนโต้และ ROB เพียงซื้อคอนเนโต้รุ่น limited ก็พลิกฝาล่า item กันได้แล้ว วันนี้ถึง 31 พฤษภาคมนี้
Sport Two Tone พรีเมียมทุกสัมผัส ปลอดภัยกว่าด้วยระบบ AYC เพราะชีวิตไม่ได้มีแค่มุมเดียว New Mitsubishi Xpander Cross
เรื่องใหม่วันนี้เนสกาแฟกระป๋องอัปเกรดเพิ่ม R อุ้ยอัปเกรดเพิ่มอาราบิก้าเนสกาแฟกระป๋องสูตรใหม่อัปเกรดเพิ่มอาราบิก้าเพิ่มความอร่อยอัปเกรดเพิ่มอาราบิก้ากับเนสกาแฟกระป๋องสูตรใหม่ลองเลย
พรเซรั่มกลูตาบูสซีเหนือกว่าวิตามินซี 40 เท่า พร้อม 3 ส่วนผสมทรงพลัง กลูตาบูสซีวิตามิน B3 ไฮยา ช่วยลดเลือนจุดด่างรอยสิวฝ้าแดดเพื่อผิวดู glow ใสใกล้จุดพรเซรั่มกลูตาบูสซี
ฉันชอบทำกิจกรรมกลางแจ้ง แต่แดดก็ทำให้ผมเสียและแตกปลาย
ถ้าอยากมีผมไม่แห้งเสียแบบนี้ ใช้ซันซิลครีมนวดเซรั่มหลังสระพร้อมโปรตีนเคราติน ผมเสียน้อยลงถึง 97%ช่วยปกป้องผมแตกปลาย
แต่ถ้าผมเสียหนักหมักทรีทเมนต์มาสใหม่
เพราะแบคทีเรียสาเหตุหนึ่งของฟันผุเพิ่มขึ้น 2 เท่าใน 3 ชั่วโมง แต่การแปรงฟันอาจช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียได้ไม่หมด ให้ลิสเตอรีนคูลมิ้นท์สูตรไม่มีแอลกอฮอล์ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรีย พร้อมปกป้องยาวนาน 24 ชั่วโมง ใหม่ลิสเตอรีนพ็อกเก็ตมิสสเปรย์ช่วยปกป้องทุกที่ทุกเวลา
วันดีให้คุณไม่พลาดทุกคอนเทนต์
จากช่องวัน 31
และ GMM 25
ดูสด 24 ชั่วโมง วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้
ไปบ้านคุณเอมี่กัน ผมมาท้าพิสูจน์ความสะอาดห้องน้ำถึงบ้านคุณกล้าไหมครับ ใช้ฮาปิก Power Plus 3 in 1 สูตรเข้มข้นเกาะขอบโถได้นานขึ้น ช่วยกำจัดคราบติดแน่นฆ่าแบคทีเรียและเชื้อรา 99.9%สุขภัณฑ์ดูสะอาดเอี่ยม สะอาดเหนือชั้นเลือกฮาปิก
เคล็ดลับจากโดฟเพื่อผมที่ยาว ดูหนาจรดปลาย ด้วยโดฟสูตรใหม่ Long and Thick ช่วยบำรุงด้วยโปรตีนมากขึ้น 10 เท่า ใช้โดฟให้ผมที่ยาว ดูหนาขึ้นจนถึงปลาย โดฟสูตรใหม่
อาชีพใหม่ของวัยเราคือ Full Time Traveler
ร่างกายคือกุญแจสำคัญ ต้องใส่ใจตัวเองอยู่เสมอ ทานอาหารหลากหลายครบ 5 หมู่ เสริมด้วย Nestle Boost Optimum ที่มีสูตร 2 โปร ทั้งโปรตีนเวย์และโปรไบโอติก คลิกเลย Nestle Boost Optimum
เจอกลิ่นเหงื่อกลิ่นอับมาทั้งวัน ซักผ้ากลางคืน ยังไงก็ไม่หายเหม็นอับ ต้องนี่เลย Omo Plus Secret Bright ช่วยลดกลิ่นอับแม้ซักตากกลางคืน หอมนาน มั่นใจ ขาวสว่างสดใส รับฟรี Omo Limited Collection เมื่อซื้อโอโมตามเงื่อนไข วันนี้ถึง 30 มิถุนายนนี้
เซรั่มช่วยลดเลือนฝ้าแดดจุดดำ ยอดขายอันดับหนึ่งของโลก สูตรใหม่ Nivea Luminous 630 Treatment Serum ช่วยลดเลือนฝ้าแดดจุดดำใน 2 สัปดาห์ ให้ผิวคุณสวย รู้สึกดูกระจ่างใส ลองเลย
พวกเราดูแลตัวเองขนาดนี้อ่ะ แต่ทำไมผมพวกเราเป็นแบบนี้อ่ะ
ลองนี่ Sunsilk Natural Bioactive ใหม่ ด้วยพลัง Moringa Oil และสารสกัดจากธรรมชาติ ช่วยฟื้นบำรุงล้ำลึกให้ผมดูแข็งแรงเงางามขึ้น มีขายแล้วที่7-Eleven
เมื่อคุณค่าดีๆ จากโสมเกาหลีแท้ รวมเข้ากับคุณค่าดีๆ จากตังกุย ยาน้ำสกัดโสมเกาหลีตังกุยจับ คุณค่าดีๆ ที่ดูแลคนไทยมาอย่างยาวนาน บำรุงโลหิต บำรุงร่างกาย นึกถึงโสมต้องยาน้ำสกัดโสมเกาหลีตังกุยจับ ตราแปรงสีฟันคู่
Oral B สีฟันเหลืองช่วยด้วย ลองนี่ใหม่ยาสีฟัน Oral B Fast White ช่วยให้ฟันดูขาวขึ้นใน 3 วัน ใหม่ Oral B Fast White ช่วยให้ฟันดูขาวขึ้นใน 3 วัน
ถึงเวลาแล้วที่เราจะก้าวไปอีกขั้น แอร์ไฮเออร์คุ้มครองนาน 10 ปี 5 ปีแรกฟรีทุกรายการ คู่ดีไม่มีเสื่อมคลาย เย็นด้วย
แค่เกาคงเอารังแคไม่อยู่ ต้องจัดการให้ลึกกว่านั้น ใช้ Head and Shoulders สูตรใหม่ที่เหนือกว่าเดิม ลงได้ถึง 5 ชั้นบนของหนังศีรษะสยบรังแค มั่นใจ 100% Head and Shoulders
สายดื่มต้องมี CP โบโลน่าพริก เด้ง แน่น หอม อร่อยแซ่บ CP โบโลน่าพริกเลย
ปวดหัวเป็นไข้ ซาร่ายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้ พาราเซตามอล 500 มิลลิกรัม ซาร่า อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
อัมพวากะทิ100%ขาวข้นหอมมัน คล้ายกะทิคั้นเอง
ดูละครซีรีส์ซิทคอม และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.
คุณผู้ชมคะกลับมาช่วงนี้ก่อนจะไปดูบรรยากาศนะคะ ที่ทางพรรคก้าวไกลจะมีขบวนแห่นำโดยคุณทิมพิธาออกไปขอบคุณพี่น้องประชาชน ปรากฏว่าวันนี้ที่ด้านหน้าพรรคก้าวไกล เกือบจะมีมวยเกิดขึ้น